สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แม่ครัวสวัสดี FC แต่กับพ่อแม่พี่น้องทางช่องเนาะค่ะ มื้อนี้แม่ครัวมาหาแม่แหล่ แม่แหล่เลขเด็ด เพิ่นว่าเลขแนวทางเพิ่นบ่หลุด แนวทางเพิ่นดี ติดตามที่ช่องอื่นๆ อยู่ค่ะ แม่ครัวก็ติดตามที่ช่องอื่นอยู่ มื้อนี้เป็นนิมิตหมายดี แม่ครัวก็เลยว่าอยากมาหาแม่แหล่ อยากมาถามสอบถามแม่แหล่ว่าเพิ่นมีแนวทางดีๆ เด็ดๆ ให้แม่ครัวบ่ค่ะ เพราะว่า FC ทางช่องก็บอกว่าให้ไปตามแม่แหล่แน่เด้อ แม่ครัว เอา มื้อนี้เป็นนิมิตหมายดี แม่ครัวก็มา พ่อเพชรพารวย
สวัสดีครับ <laughs>
นี่ค่ะ มา 98 พารวย มานำกันเด้อค่ะ ค่ะ เอา โอ้ คือนบคือไหว้งามแต่ว่า
บ่ได้หาเสียงเลยพี่น้องเด้อ
บ่ได้หาเสียงบ่
มาติดตามแนวทางกับ
โอ้ แม่แหล่กันเนาะ มาติดตามแนวทางคือกันกับแม่ครัวนั่นบ่
ครับ
โอ้ แม่ครัวก็มาติดตามแนวทางคือกัน แสดงว่ามานำกันนี่นี่
เออ มา นัดกันมากัน
มื้อนี้ทีมงานรวยหลายมากเลยพี่น้อง
เอาบ่เพชร
ก็มีสมาชิกใหม่พร้อมแม่ครัว
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
แม่ครัวฝากแม่ครัวในเด้อ แม่ครัวพารวย
แม่น ฝากช่องแม่ครัวในเด้อ
อันนี้คือสมาชิกของทีมงานรวยหลายเด้อ สมาชิก
เพิ่มอีกคนนึง
เพิ่มอีกคนนึงสมาชิกใหม่
เอา ขอเป็นน้องใหม่ในเด้อค่ะ
ครับ
แม่ครัวขอเป็นน้องใหม่ในทีมงานรวยหลายแน่
ครับ
เอา เข้าไปถามแม่แหล่นำกันว่า เพิ่นสิให้แนวทางเฮาแบบใด แนวทางของแม่แหล่
ของแม่แหล่
ได้ยินว่ามายาวแล้วเด้ แต่ว่าแม่ครัวบ่ทันได้มีอันคลิปของแม่แหล่จักเทื่อ มื้อนี้เป็นนิมิตหมายดี เป็นครั้งแรกเด้บาดนี้
มา เอา ครั้งแรกก็ให้มันๆ ปังๆ
ค่ะ
เด้อ
สาธุ
จ้า ตรง 68
สวัสดีค่ะแม่แหล่
จ้า สวัสดีจ้า
เอาน้องมาเยี่ยมมายามฮอดบ้านเด้อค่ะ มื้อนี้
จ้า เห็นเบิ่งอยู่ เบิ่งอยู่ เบิ่งคลิปเบิดนั่นล่ะ
ค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะแม่
เข้าไปเบิ่งอยู่
อยากมาตามแนวทางให้ FC ทางช่อง
จ้า
ได้ยินข่าวว่าแนวทางของแม่นี่ เดินดีเดินยาว
บางหนึ่งหันผิดได้พร้อมใจกันผิด
อันผิดบ่ผิด อันแม่ครัวบ่รู้ เพราะว่าบ่ได้มาเอาคลิปแม่แหล่
บางหนึ่งหันพากันพร้อมกันผิดทั้งบนทั้งล่าง
บ่เป็นหยังค่ะ ทุกอาจารย์มีเข้ามีหลุดมีออกค่ะ บ่เป็นหยังค่ะ
จ้า แม่นอยู่
แม่นแม่น
อันแต่ว่ามันก็เข้ามาโดนแล้วเด้เนาะ
ค่ะ
มันเข้ามาโดน เข้ามาโดนแล้วมันก็แต่ต้นปีมันผิดเนาะ
ค่ะ
บ้านนี้เขาก็สิมาผิดนี่
บ่แม่
เออ เข้ามาตลอดตลอดอยู่แต่ว่า
เอ้ย
บาดนี้มาวันหนึ่งหันมาพร้อมใจกันผิด
มันหลุดแล้วเมื่อกี้มันสิเข้างวดนี่บาดนี้
เขาบ่
น้องว่ามันต้องเข้างวดนี่
บ่ผิดต่อกัน
เฮ้ย คันแม่ครัวได้เบิกฮอดแม่แล้วมันต้องเข้า เอา
นั่นแหละ
เอาแนวทางของแม่
แต่ว่าอันก็บ่เปลี่ยนแปลงดอกแนวทางก็เอาอันตัวเก่า เอาสุดเต็มบ่
เดี๋ยวแม่ให้น้องถามก่อน ให้ลูกถามก่อนว่าแนวทางของแม่นี่เป็นสูตรคำนวณหรือว่าเลขฝันแม่
คำนวณคำนวณ
โอ้อันแม่ครัวมาใหม่เลยบ่รู้ว่าของแม่เป็นสูตรใดเนาะ
ฝันละบ่ นี่คำนวณคำนวณบ่เคยเลขฝันน่ะบ่ฝันจักเทื่อ
ที่
ครับ
ฝันละบ่แม่น
ค่ะฝันบ่แม่น
เออ บ่
โอ้ยบ่คือแม่ครัว
ฝันยามใดสุยมันติ
แม่ครัวกับฝันบางหันปัดมาถืออันบ้าได้กินเบียร์ขวดนึงเอาได้เบียร์ขวดนึงปูให้เบียร์ขวดนึงเข้าเจ้าหล่ะ
ฮะ
FC เข้าเจ้าละว่า เบียร์ขวดนึงก็เป็น91ตัวว่าซั่นเอา
อืมเนาะ
เข้าเจ้าตี91กูคอมเมนต์มาแม่อ้าวก็มาเงินคือกันละ98 บัน
เอา สุดมันออก91 9 91อ่ะเนาะ
ค่ะ
ร้านน้อยๆหลายกำลังเฮียนยางเฮียนยางนี่
ค่ะ
รถอันอ่างบ่อซีเมนต์เพิ่นเลี้ยงกบเนาะ
ค่ะแม่
เลี้ยงกบอันนี้ร้านรถไปช่องมึง
เขียนเด้อ
กบบ่ได้เลี้ยงเด้
ค่ะ
อันมันออกพันธุ์มันแล้วคือ91อ่ะกบก็บ่ได้เลี้ยงเด้กบระโดดขึ้นมากัดมือหลาย
ค่ะ เอาแล้วก็
โดดกบอยู่ในอ่างนั่น
เออ
โดดขึ้นมากบบัดนี้เอ้ยเราถ่ายคลิปส่งมาบ่ซื้อรถซื้อรถ
ค่ะ
อันกบกับเก้าเด็กน้อยกับหนึ่งมันกัดนิ้วหนึ่งสั่น มันแน่หามันสิถือกันมันบ่ได้แปล
เนาะห้า
หมด
ยากเลย
สิบ
สิถือกมันก็เป็นจังสั้น
ครับผม
เออมันแน่
โอ
กบอยู่จังได้จังโดดขึ้นมาคาบมือหลาน
เอาเขียนได้เด้อบ่ให้เขียนสคริปต์นำดินี่
เออคาบมือแกได้
เอาบัดนี้แม่แหล่
คาบบ่ปล่อยเลยเด้
มื้อนี้งวดนี้สิให้เต็มสูตรหรือให้โค้งสุดท้ายเด้
ให้เออให้ซ้ำโค้งสุดท้ายนี่ล่ะ
โค้งสุดท้ายไปรถเนาะ
แม่นแม่น
เอาโค้งสุดท้ายแม่แหล่นี่ให้เบิ่งตัวใดเอามาให้เบิ่งเนี่ยบัดนี้พี่น้อง FC เบิ่งนำแม่
เดี๋ยวเอามาผิดสูตร
บ่
โอ้
เอามาเป็นสูตร
ย
ว่าอันนี้คือสูตรเต็ม
เปิดไปนี่
ตัวนี้คือสูตรเต็ม
ค่ะ
ตัวนี้คือ
อ๋อว่างแนวทางไปแล้วแม่นบ่ค่ะแม่
แมนแมน นี่คือสูตรเต็ม
ค่ะ
สูตรเต็มอันนี้ก็มาสูตรแยกติดล่างอันนี้นะ
มีชุดเต็ม
อันนี้สูตรเต็มบนล่างตัวนี้
ชุดเต็มบนล่างแล้วก็ชุ
แม่น
อ๋อแคปหน้าจอเด้อค่ะ
ตัวนี้สูตรเต็มบนล่าง
ดล่างชุดบนเพราะมันบ่
ค่ะ
เออตัวนี้นั่นล่าง อันนี้น่ะคือ บัตรสุดท้ายคือสูตรสรุปตัวนี้แหละนี่
โอ้สรุปชุดสรุปโค้งสุดท้าย
อ๋อเอาสิบอันตัวนี้คือสูตรเต็มบ่แม่เอาแคปหน้า
ตัวนี้ ชุดเต็มชุดเต็ม
เอาให้พี่น้องที่เบิ่งชุดเต็ม
จอเด้อค่ะ ค่ะ
ชุดเต็มก่อน
เอาสูตรเต็มก่อน
ชุดเต็มก่อนแต่ว่า
เอาสูตรเต็มก่อนค่ะ
แอดจะเขียนชุดสรุปให้เท่านั้นนะครับ
อันนี้คือสูตรเต็ม
แมน
ให้พี่น้องแคปหน้าจอเนาะ
นี่
แมนแมน
กินเนาะ
แมน แคปหน้าจอ
ติดบนล่าง
สูตรเต็มไว้ติดบนล่างมันบ่ค่ะ
ติดบนล่าง4 5 6
อ๋อ เดี๋ยวลูกสิเว้า อันนี้ สุดบนล่างสุดเต็ม
สูตรเต็ม
แมนค่ะ
บ่ทันได้ตัด
ติด เลขติดคือ456
แม่นติดบนล่างตัวนี้ติดบนซื่อๆนี่คือ012
อ๋อ ติดบนซื่อๆ012 เอาเต็มชุดนะค่ะ
มีสอง แม่น
พี่น้อง FC เต็มชุดคือ
อันนี้คือบ่ทันได้ตัด
มีจากชุดแม่1
ครับ
2 3 4 5 6
ชุดนี้ ชุดเต็ม
ชุดเต็ม
10 12 ตัว
ยังไม่ได้ตัด
แม่น
12 ตัวค่ะ
บัดนี้เอาชุด
อันบัดนี้อันเอาชุด สุดล่างซะก่อน
ครับ
เอาไม่เสียงรบกวนจังหน่อยแล้วค่ะมีรถ
เออ รถเอาดินมาลงเนาะค่ะ
เอาชุด
อันนี้คือสุดล่าง
เปิดไปนี่
เปิดเลย
อันนี้คือชุดล่าง
อันนี้คือสุดล่าง
ค่ะ
เบิ้งชุดเตรียมไปแล้ววันนี้มาเบิ้งชุดล่าง
ติดล่างคือ216เลยเลขติดล่างซื้อ
ค่ะ
โอ้
ให้ติดได้นี่
ค่ะ
คันพอติดได้นี่บ่ถึงเลข
ครับผม
เลขล่างได้เฉพาะเลข
ติดล่าง
แม่น
ล่างอย่างเดียวมาชุดนี้
แม่นล่างอย่างเดียวนี่คือ216นี่คือติดล่าง
ครับของ16
อันที่แม่แหล่จับคู่คือแม่แหล่
เฮ็ดจังได
สุดมัน
จับจังซี่
จับคู่ทั้งหมดมี9
แม่นจ้ะ
8
จ้ะอันนี้คือสุดล่าง
อันนี้ชุดล่างให้พี่น้องที่แคปหน้าจอกันนะครับชุดล่าง
อันนี้คือสุดล่าง
บัดที่นี่
อ๋อ แม่แหล่ชุดล่างแม่นบ่ค่ะนี่
แม่น
โอ้วิ่ง
วิ่ง
216แม่นบ่ค่ะ
เลขติดล่างโดยเฉพาะ
หลักหน่วยโดยเฉพาะ
มันก็บอกว่าได้จะมัน
เพราะว่าแม่เฮ็ดเอา2ไว้กับ6
บ่
1ไว้หลักหน่วยเนาะ
แม่ แม่น
ก็น้องก็เลยถามค่ะแม่
ก็นั่นแหละก็จับคู่จังซี่
ครับผม
ค่ะ
ล่ะนี่
ครับผมเอาบัดนี้มาชุดสรุปรูปบาทในชุดสรุป
บัดนี้สุดสรุปนี่มี
สุดสรุป
ค่ะชุดสรุป
เลขดับพร้อมมาเนี่ย
ให้พี่น้องที่
อืม
ดับคันเทพดับคันเทพนี่ดับบน0ดับล่าง4บัดนี้
ชุดสรุป ครับผม
สุดนี่มีเลขดับสุดนี่
งวดที่แล้วดับอยู่ทั้งบนทั้งล่างดับอยู่ทั้งบนทั้งล่าง
ดับยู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 
บ่
งวดที่แล้วรับโยนวะ
แต่ว่าเลขถึกเลขซื้อบ่ถึกเลขดับมันถึก
ดับอยู่ ตะ วันเลขจับคู่บ่ถือ
แม่นเลขดับมันดับอยู่
เลขดับอยู่ทั้งบนทั้งล่าง
ดับบน0
วิ่ง เดี๋ยว วิ่งบน7กับ3เนาะ
แม่น
เอาพี่น้องแคปหน้าจอนะครับเด้ออันนี้คือสุดสรุปแล้ว
อันล่าง ตัวนี้คือสุดสรุป
ค่ะ ใช้ชุดล่างบัดนี้แม่
นี่ล่างกับ7กับ 8เพราะว่ามัก7กับ8นี่จัก7กับ8นี่7นี่นะ
เด้
มักทั้งบนทั้งล่างอ่ะนะเลยเอาทั้งสองอย่าง
เอา
เอาไม่แหละบอกอันบ่
บ่เปลี่ยนเด้อันที่เพิ่น
บ่ กลมให้จักคู่ได้บ่ว่าบนล่าง
จบว่าอันกลมนะ
โค้งสุดท้ายแล้วแหม
ส่งสุดได้
เอาให้กลมก็ยัง 72เลยนะ
จับคู่
สองบ่
เดี๋ยวนี้แหม
เห็นมักบ่เอา 75
คือบ่ว่องให้แน่แม่
7
เอาตัวที่มั่นใจของแม่น่ะ
74ก็78นะ
นี่แหม่โค้งสุดท้ายแล้วกลมไหมเนี่ย
เพราะ ว่าแม่นหยังนี่แม่
นี่แหม่
มันเป็นโค้งสุดท้ายพ่อให้ FC ไปจับสลากกินแบ่งได้แล้วเด้
สำหรับผู้ทุนหน่อย
แม่นสำหรับผู้ทุนหน่อยเนี่ย
คนพี่น้องอยู่ฟังพี่ลง
ดับล่างดับบนเนาะ
มักอันนี้เด้อบ่วงลูกขีดเอาเด้ออันนี้
เฮ็ดเชียงไม้ถูกก็ได้
อันนี้เอา2 74ก็78
ล่างได้บัดนี้
ล่าง
เฮ็ดเชียงไม้ถูกก็ได้
ล่างกับ73 กับ 63
โอ้ 73 โอ้73 63เอิ้นเน้นแล้วบัดนี้โค้งสุดท้าย
ใช่ล่ะ
ขีดไว้
เพิ่นบ่กลม
บ่ได้ บ่อันขีดเอาสีแดงไว้ข้างๆนะคือตัวมัก
วิ่งล่างนี้วิ่งล่างนี่7กับ8เนาะ
แม่นเพราะว่ามันมักจังสีน่ะนะ
อัน
สิอันสิเอาแต่8 5เอาแต่7 5 8มาสินะ
แนวทางของแม่นี่ เดินดีบ่แม่แนวทางของแม่นี่
มันก็ ฮักก็สิผิดนี่เด้เนาะ
หัวตะลุดงวดเดียว
เออ ฮักก็
โอ้ เหรอ
เข้าตั้งแต่ผิดตั้งแต่ปีใหม่ เอาปีใหม่ผิด บัดนี้ก็ฮักก็สิมาผิดนี่
อันงวด 14 ก็เข้าตรงอยู่เนาะ
เข้าตรง
งวด 14 เข้าตรง
โอ้ แสดงว่าแนวทางของแม่นี่
เลขอันนี้เลข
น่าสนใจเนาะค่ะ แม่
นี่เลขอันนี้เนี่ย
เลขติด
เข้าเลขติดเลขนี่เข้ามาตลอด
บ่เคยหลุดเลขติด
บ่เคยหลุดจักเทื่อ
โอ้
กอดข้อกันมาก็กอดข้อเด้อ
ค่ะ
เลขข่อยมันสิมานำกัน
ค่ะ
ชุดนั้น 453 บ่คือหยังมานำกัน <laughs> ทั้งสามตัว มานำกันเลย 453 งวดนั้นสามตัวเลย เออ คืออันเลขติดนี่สิบ่ค่อยผิดเด้
เอา
เลข
เอาพี่น้องแคปหน้าจอด้วยครับเด้อ ตัวเน้น
ค่ะ
เลขติดนี่
โค้งสุดท้ายแล้วตัวเน้นก็คือ 74 78 อันนี้บน เน้นบน
แต่ว่าบนนี่ว่าสิมี 7 แหละ
เน้นล่าง 73 63 เด้อพี่น้องเด้อ บอกพี่น้องในตัวเน้นตัวเคียงไม้ถูก
ค่ะ ตัวนี้คือตัวเคียงไม้ถูกเด้อค่ะ ของแม่แหล่เด้อค่ะ เอาแคปหน้าจอ
มันผิดตำรา
เพราะว่าอัง โอ้ คำเพิ่นกลมมันผิดตำรา อ๋อ <laughs> สูตรไผสูตรมัน เอาทุกอาจารย์ไม่เข้าไม่หลุดไม่ออกเด้อค่ะ เอฟซี พิจารณาค่ะ เอาสุดท้ายนี่ก็ขอขอบบุญขอบคุณแม่แหล่เนาะ พ่อเพชรเนาะ
ขอบคุณเอา
เอาสุดท้ายท้ายสุดก็ขอให้เอฟซีเดินทางปลอดภัยเด้อค่ะ มีเงินเต็มกระเป๋าใส่ปีใหม่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ
ให้ปังๆ เด้อค่ะเด้อ ให้มันๆ เด้อ